ครับสวัสดีครับพี่น้องกับผม Winya พาเที่ยวเนาะ มาเมืองหนองบัวลำภูนี่เฮาต้องมาแวะ ไหว้พระนะครับเนาะ เมืองหนองบัวลำภูนะครับได้นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ Winya กะ มาแวะไหว้พระนะครับเนาะ ขอพรหลวงพ่อกันเนาะ ครับ ไปเบิ่งพี่น้องบรรยากาศเนาะ ก็คือมีบรรยากาศภูเขางามๆเห็นบ่ครับ วัดเพิ่นอยู่เทิงภูเนาะครับพญานาค ครับพญานาคงามๆเนาะ บรรยากาศ ครับก็มีประชาชน เพิ่นมาไหว้ขอพรนะครับเนาะ ขี่รถขึ้นถึงภูนะครับขับรถขึ้นถึงภูมาเห็นบ่ขึ้นถึงเขามาหน่อยๆนะครับเนาะบรรยากาศเขามีประชาชนเพิ่นมาถ่าย รูปนะครับ <coughs> มาเที่ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะ ที่ขับรถมาจากอุดรเห็นพระองค์ใหญ่ พระศิวลีนี่ได้บ่ครับนางเทิงเห็นบ่ครับ เดี๋ยว Winya จะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ โครงการก่อสร้างพระพุทธชยันตี หนองบัวลำภูเนาะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 84 นะครับ 5 ธันวา 25554 นะครับเนาะครับขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง โอ้บรรยากาศได้ใจเลยครับเบิ่งวิว งามๆเห็นบ่ ครับวิวงามเนาะ ครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทั้งวัดนะครับเนาะ บรรยากาศครับ พญานาคงามๆ พญานาคเห็นบ่ ย่างขั้นใดก็ได้นะครับเอ๊ะห้อยรถขึ้นใดพ่อนี่ จังใดเนาะก็สิเป็นห้อยรถขึ้น สำหรับผู้เสียรถขึ้นถึงเทิงขึ้นได้บ่ครับเนาะบ่แน่ใจ ครับขึ้นไปเบิ่งพี่น้องย่างก็ติดตามไปเบิ่ง เป็นพญานาค พระนาคอวยหัวนะครับ พญานาคอวยหัวลงไป ครับ จะมีประชาชนมาไหว้นะครับเนาะ ประชาชนมาไหว้ครับมี ทั้งกันไดขึ้น นะครับถึงเป็นเหมือนกับ รถขึ้นไดนะครับเนาะรถขึ้นไดแบบนี้ นะ ครับ โอ้ขึ้นมาสวยงาม เห็นไหมพี่น้อง พอเมื่อยอนนี่ซ้ำนี่ก็ได้พี่นะ ครับผม โอ้ ครับ พระพุทธชยันตี หนองบัวลำภูครับพี่น้อง ก็มีพระพุทธรูปปาง มารวิชัยเนาะอยู่ด้านนี้ เห็นปะ ครับ หลวงปู่ขาวโอ้ อันนะ อรโยนะ รูปปั้นหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบ ทัศนโมนะครับเนาะ พระพุทธยันตรีเนาะครับ ขึ้นเบิ่งพี่น้อง หมองเติ้งนี่ก็ยังไม่หมองจอดรถให้ สำหรับพระผู้ใหญ่ขึ้นได้บ่ครับ ขึ้นมานี่เนาะ พระนาคปกเห็นปะ พระนาคปก เป็นงูเจ้า นะครับเพิ่นเฝ้าอยู่ เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งดูครับเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ นี่ลักษณะแบบนี้ เป็นปลาจังน้อยได้พี่น้องขึ้นมาปลาจังน้อย นะครับขึ้นเป็นปลามาแบบนี้ นะครับ มาเกษตรงู งูหรือพญานาค งูนะครับเนาะ ที่เป็นพุทธประวัติที่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นนั่ง สมาธิอยู่สีฝนสิตกเนาะเขาเจ้าเนาะที่เขาเจ้าเล่ามาเนาะฝนสิตกงูใหญ่ก็เลยมา แผ่แม่เบี้ยคุ้ม องค์พระพุทธเจ้าไว้บ่ให้ฝนตกถึกเพิ่นนะครับเนาะ โอ้สาธุสาธุท่านเนาะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับมาไหว้เหมาะเลยทีเดียวเนาะ ครับผมนี่ พี่น้องเบิ่ง พระองค์ใหญ่สูงมากเห็นบ่ นะครับ ตามไปเบิ่งนะครับเนาะ ก็มี ตัวย่อเนาะพปรนะครับเนาะ อ๋อพี่น้องเบิ่งดู มีหอดเผิงใหญ่อยู่เทิงเห็นบ่ สาธุสาธุ เป็นพระปราง คาบญาติบ่ครับเนาะ มองมีเพิงเห็นบ่พี่น้อง มองไงนั่นเพื่อนที่มีเพิงเห็นบ่ เพิงใหญ่ นี่ เผิ่งฮังใหญ่เลยครับ อยู่หม่อง ต้นวงแขนเพิ่นเนาะ ปาฏิหาริย์นี่ครับเนาะ ครับผมสวยงามมากที่เฮาขี่รถมาจากหนองบัวลำภูหรือจากอุดรก็แนมเห็นนะครับ พระพุทธพระองค์นี้นะครับเนาะยืนเนาะ มุ่งหน้าเพิ่นสิหันหน้าไปทางตัวจังหวัด หนองบัวลำภูนะครับ สิมองเห็นภูมิทัศน์ ของตัวจังหวัดหนองบัวลำภูเบิดเลยครับบรรยากาศขนาดมากเลย เนาะ แต่เขาเจ้าคือไม่ออกไปข้างนอกเนาะ เขาเจ้าสิบ่ให้ประชาชนออกไปก็สิย้านความปลอดภัยนะครับบ่ให้ประชาชนออกไปด้านนอกเนาะ ครับผม นี่ เห็นบ่ครับ เห็นเมืองหนองบัวลำภูเบิดเลยครับเห็นไหม แต่ว่าต้นไม้บังครับต้นไม้สิบังเบิดเนาะ ต้นไม้ไม่อาจสิมองเห็นตัวเมือง ตัวจังหวัดหนองบัวลำภู งามเนาะแต่มีต้นไม้ใหญ่แล้วขึ้นมาบังนะครับเนาะ นะครับถ้ามาหนองบัวลำภูอย่าลืมมาไหว้นะครับ พระพุทธยันตรีหนองบัวลำภูนะครับ ครับผลวิวงามงามทางผลนะครับเนาะเพราะว่าต้นไม้มาบังวิสัยทัศน์ตรงนี้เนาะต้นไม้มาบังเบิดแล้ว นะครับอาจสิบ่เห็นความสวยงามปานใดเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อถ้าพี่น้องมาเที่ยวชมมาเที่ยวเมืองหนองบัวลำภูอย่าลืมมาไหว้ พระพุทธยันตีเมืองหนองบัวนะครับเนาะ เราจะมองเห็นวิสัยทัศน์มอง เห็นวิวสวยงามของเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ ก็เห็นบางส่วนกับต้นไม้บังนะครับเนาะเห็นบ่ เอาธรรมชาตินะมาไหว้เพิ่นนะครับเนาะ มาไหว้เพิ่นนะครับ สุดยอดเลยครับเห็นบ่ องค์ใหญ่มาก นะครับ ครับ ราคาผมชอบใจตรงที่ ฐานพระพุทธยันตีนี่เนาะครับ ใต้ฐานเพิ่นก็สิมีรูป หลวงพ่อแต่ละองค์เนาะครับผม มาเบิ่งพี่น้อง นี่จังซี่ หลวงปู่สมบูรณ์เห็นไหม ปัสโนจิตโตนะครับเนาะผมอ่านบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาโทษที่อ่านบ่ถูกก็อย่าว่ากันนะครับเนาะเห็นบ่รูปเพิ่นแน่เห็นบ่ ครับ ต่อมาก็พระ พิสาร ศาสนกิจนะครับพระอาจารย์ เยือนนะครับเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับเนาะ พระ ราชบรยานมุนีวินัยนะครับ นี่ครับสิมีมาตลอดเห็นไหม นี่ก็หลวงปู่จันทร์นะครับ เขมปัตโตนะครับ นี่ผมชอบแบบนี้เขาจะเฮ็ดงามครับ เป็นรูปแบบว่า สกรีนติดกระจกไปเลยนะครับสกรีนติดกระจกไปเลยนะครับเนาะ เบื้องทางขึ้นวัดกระเจ้าเห็นไหมบรรยากาศ สุดยอดนะครับเนาะ ถ้าพี่น้อง มาเที่ยวนะครับ ก็ มาเที่ยวเมืองหนองบัวก็อย่าลืมมาไหว้สักการะบูชานะครับนี่ เป็นพระพุทธรูปปางมานุชัยอยู่สิเนาะ ครับ เห็นไหมครับพระพุทธมงคลเทพสถิต สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2518นะครับ นี่พระเจ้าสร้างนะครับเนาะนี่นะครับเนาะ ครับนี่รูปซื้อเพิ่นนะครับเนาะ ครับครับพี่น้องมีโอกาสมากครับมาเที่ยวเบิ่งครับมาไหว้เพิ่นนะครับเขามาไหว้สักการะบูชาขอพรนะ ถ้า ท่านมุ่งหน้ามาจากอุดรธานีท่านอยู่บนเขาก่อนจะลงไปเมืองหนองบัวลำภูเนาะถ้าท่านอยู่หนองบัวลำภูจะมองขึ้นมาบนเขาที่มุ่งหน้า ไปทางอุดรธานีจะเห็นท่านยืนตระหง่านอยู่บนภูเขานะครับเนาะ ครับ ภูเขางามๆบรรยากาศนะครับเนาะเป็นลักษณะแบบนี้ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งภาพหลวงพ่อต่างๆนะครับเนาะ ไปเบิ่งนะครับ มุมนี้ก็สวยครับมุมนี้ก็สวย นะครับ มุมนี้ก็สวยเห็นปะ ครับโอ้นี่นะครับ สวยงามเลยครับเนาะ ตัวย่อพปล ทางผีจะเป็น สกอย่างนั้นนะครับเนาะอาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะ กระจกแตกเพราะอย่างน้อนี่พี่น้อง ลมพัดหรืออย่างนี้แตกนะครับ
พญานาคสองตัว
หลวงพ่อ นี่จะเป็นหลวงปู่ขาวเนาะ อนัสโยนะครับหลวงปู่ขาวนะครับเป็นหลวงปู่ขาว เห็นไหมครับหลวงปู่ขาว เป็น25 ศตวรรษเนาะเพิ่นยืนแบบลักษณะเป็น25 ศตวรรษนะพี่น้องเนาะ คล้ายๆเป็นพระพุทธยันตีนะครับเนาะ ต่อมาก็เป็นรูป ของหลวงปู่ ครับ หลวงปู่ชอบนะครับเนาะหลวงปู่ชอบนี่ ครับหลวงปู่ชอบเนาะครับ ถัดมานะต่อมานะครับเนาะ ต่อมาจะเป็นหลวงพ่ออย่างนะครับเนาะ ครับ หลวงปู่เทศนะฮะเทศรังสีนะครับเนี่ย ครับหลวงปู่เทศเทศรังสีเห็นไหมครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับนะ ถัดมาครับต่อมาครับ มาก็จะเป็นหลวงปู่แหวนเนาะ หลวงปู่แหวนเขานะครับเห็นไหมหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนสุจิโตนะ สุกิโนนะครับวัดดอนแม่ปังนะครับ ครับ แล้วก็สังเกตว่าพี่น้องก็จะมีหินก้อนต่างๆก็จะมาเรียงไว้นี่ เป็นซื้อ ต่างๆนะครับเนาะเป็น ซื้อหมายความว่ายังไงครับก็เดินขึ้นไปนะครับเนาะ พระพุทธชัยยันตรีนะครับพระพุทธชยันตรีหนองบัวลำภูนะครับเห็นปะ นะครับเนาะ ครับผม ให้พี่น้องมีโอกาสมากครับมาไหว้เพิ่นเนาะขอพรนะครับเนาะมาไหว้ขอพร นะครับเนาะ เนี่ยบรรยากาศวัดเพิ่นจะเป็นจังซี่ ขับรถมาจากหนองบัวอุดรธานีมุ่งหน้ามา หนองบัวลำภูนะครับก่อนสิลงเขาหนองบัวลำภูเพิ่นจะอยู่ซ้ายมือนะครับขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับ จอดได้เลยใกล้เคียงเลยนะครับเนาะ ครับผม บรรยากาศเนาะครับเนาะ พระพุทธยันตีนี่ครับคือลักษณะแบบนี้นะ พี่น้องก็มาเบิ่งครับผมก็มาไหว้ขอพรมันก็ได้เนาะ พระพุทธชัยชยันตี หนองบัวลำภูนี่เห็นไหมครับนะ พอนะครับ ตัวย่อ ครับ ใส่แล้วครับพี่น้องเนาะเอาใส่ละพี่น้องคันว่าเมืองหนองบัวลำภู นะครับก็มาไหว้เพิ่นนะครับนะมาขอพรนะครับเนาะ เป็นพระสำริดเด้เนื้อพระสำริดยังดีเลย นะครับยังสวยงามเลยนะครับหางใส่แล้วพี่น้องเดี๋ยว Winya สิ ขอ ไปไหว้เพิ่นกันเนาะครับผมก็ อยากให้ FC มาเที่ยวนะครับมาไหว้เพิ่นนำถ้ามาเที่ยวหนองบัวลำภูแล้วแวะมาไหว้ขอพรนะครับเนาะ ครับมีพระจิกีต่างๆนะครับเนาะ อยู่รวมยังนี่หลายแนวเนาะเดี๋ยว Winya ไปขออนุญาตไหว้ไข่ข้าวนะครับเนาะแป๊บนึงครับผม ครับ Winya กะมาตีคองตีกองนะครับขอพรเพิ่นเนาะ ครับเฮ็ดบุญแล้วเนาะเฮาก็สิมาขอพรนะไหว้เพิ่นแล้วนะครับครับขอพรเพิ่นแล้วเนาะครับเดี๋ยว Winya สิพาย่างไปเบิ่งมีหยังในอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ ไปเบิ่งครับผม ทางขึ้น นะครับทางขึ้นมาจากวัดเพิ่นเนาะ เอารถขึ้นมาจอดได้เลยครับจอดบริเวณนั้นเลยข้างล่างก็จอดข้างล่างได้บริเวณ พุ่นที่แนมเห็นมันก็จอดได้ครับก็ขึ้นมานี่เลยนะครับนะ ตาม Winya พาไปเบิ่งมีอย่างแน่เนาะข้างล่างนะครับเนาะตามไปเบิ่ง ครับเป็นบ่ สิเคยเป็นถ้ำลักษณะคือเป็นถ้ำมีเสือมี นะครับเนาะ มนต์ขลังครับมนต์ขลังเนาะ เป็นถ้ำเป็นยังคือพระเพิ่นอยู่นะครับเนาะ ทางยางลงมานะครับ Winya มาจาก พระยันตีนะพระชยันตีลงมานี่ครับยางลงมานี่เลยนะครับนะ ยางลงมาแบบนี้ครับ นางตรงมาแต่กุฏิเพิ่นนี่นะครับเนาะ ร่มรื่นอยู่ครับเนาะเป็นร่มรื่นดีเนาะ ครับความร่มรื่นของ นี่นะครับเนาะ มีต้นไม้ที่ว่า มูลค่าเนาะไม้ป่านะครับเป็นไม้ป่าพืชพันธุ์ ป่าต่างๆนะครับเนาะ ย่างลงมา คือลักษณะโบสถ์นะครับเป็นคือโบสถ์เนาะ อยู่หม่องนี้นะครับเป็นคือโบสถ์เนาะ เนี่ย เห็นไหมครับ เป็นคือลักษณะโบสถ์นะแต่โบสถ์น้อยๆไหมครับ เห็นว่าสิเป็นลักษณะโบสถ์เนาะ มีท้าวเวสสุวรรณ ยักษ์บ่เนาะ เพิ่นก็สิมาปกป้องรักษาเนาะบริเวณนี้นะครับเนาะ ครับ ครับ นี่นะครับเนาะ ข้างในโบสถ์ที่มีอย่างเนาะหลวงพ่อขออนุญาตไปเบิ่งเนาะ ครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามเบิ่งว่าในโบสถ์เพิ่นมีอย่างแน่เนาะข้างในนะครับเนาะ ขออนุญาตไว้นี่เนาะครับ ไปเบิ่งนะครับเนาะเป็นโบสถ์น้อยๆนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ บ่ใหญ่นะครับน้อยๆกระทัดรัดอยู่เนาะ ครับ ครับ ขออนุญาตเด้อหลวงพ่อเข้ามาในโบสถ์ นี่ครับ เป็นโล่งๆครับโล่งเลยอยู่นี่ เห็นไหมเสียงกล่อง นะครับเนาะ ก็สิมีเป็นพระพุทธรูป นะครับแบบนี้ครับลักษณะ สาธุสาธุนะครับเนาะ ครับก็ถ้า FC นะครับเด้อ ได้มาเที่ยวเมืองหนองบัวลำภูนะครับก็ ขอเชิญนะครับเรียน มาไหว้มา เฮ็ดบุญนำเพิ่นนะครับเนาะ ครับมาสักการะบูชาเพิ่นได้เนาะอยู่ในโบสถ์น้อยๆเนาะเดี๋ยวWinyaจะขออนุญาต ไหว้เพิ่นจะเข้านะครับเนาะไหว้พระขอพรจะเข้านะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวWinyaจะพาไปเบิ่งอีหยังต่อไปนะครับเนาะ สังเกตบ่ครับ เป็น หันบ้านเฮาก็เอิ้น กงเป็นกงโบสถ์เนาะเป็นนั่นก็ นะครับเขาจะสีรูปเป็นปั้นรูปเลยนะเป็นรูป คือราหูนะครับนะคือลักษณะแบบนั้นเนาะ เห็นบ่ อันพี่น้อง มาศึกษาเรียนรู้เบิ่งครับมาเบิ่งครับเป็นจังไดเนาะเห็นบ่ การ เขาเรียกว่าหยังอ่ะ เห็นบ่ ที่กั้นกงลูกกงใช่ไหมเนาะบ้านเฮาเอิ้นลูกกงนะครับเนาะ เห็นหางพญานาค เดี๋ยวตามไปเบิ่งหัวพญานาคครับตามไปเบิ่ง นี่ ตามไปครับพญานาคนะครับเนาะ พญานาคเพิ่นหันหัวไปทางใดไปทางทิศตะวันออกนะครับเนาะตามไปเบิ่งหัวเพิ่นอยู่ทางใดตามไปดูนะฮะ นี่ครับพญานาคสององค์นะครับ นาคสองนาค เขาจะเอิ้นตัวหรือเป็นองค์นะครับเนาะ ครับนี่พญานาคครับเพิ่นเห็นน้ำหางเพิ่นมาหอดหัวเพิ่นแล้วเนาะ ครับ ก็ลงมา บริเวณนี้แหละครับก็สิมีพระบูชานะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับเนาะ นี่พระบูชา เห็นบ่ มีพระต่างๆนะครับเนาะเห็นบ่ พระพุทธ จริยา เนี่ยนะพระภิกษุอย่างนี้ครับต่างๆนะครับเนาะเห็นบ่ ครับนี่ ก็มี แม่ธรณีเนาะ ครับแม่พระธรณี ครับพระวันอาทิตย์พระจำวันเกิดครับวันอาทิตย์ วันจันทร์นะครับ พระประจำวันเกิดนะครับที่นี่เนาะครับเพิ่นตั้งอยู่ด้านล่างนะครับเนาะ ก็สิท่านบูรณะนะครับกำลังสิบูรณะอยู่ นะครับ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับพระประจำวันเกิดนะครับเนาะ อยู่นี่เลยพระประจำวันเกิดนะครับเนาะ แต่พระท่านเปิดเป็นทางการนะครับซ่อมเมืองว่าก็สิช่วงพระท่านเปิดปลดล็อกนะครับเนาะ ครับพี่น้องได้ก็มาแวะเบิ่งนะครับเด้อ มาเที่ยวชมดูเนาะ พระพุทธยันตีเมืองหนองบัวนะครับเนาะ วัดเพิ่นนี่ละวัดพุทธยันตีนะครับเนาะ ลักษณะแบบนี้พระประจำวันเกิดนะครับ อยู่นี่เฮาก็ได้ก็มาถวายเฮ็ดบุญนำเพิ่นนะครับเนาะนี่เนาะ ครับผม ที่มันชื่อวัดเก่าเพิ่นบ่ครับวัดดอยเทพสมบูรณ์นี่ เนาะ Winya กับบ่ทันฮู้รายละเอียดนะครับมันมีป้ายแขวนอยู่เห็นบ่มีป้ายอยู่นี่บ่ทันแขวนเพิ่นวางไว้อยู่บ่ทันได้ติดขึ้นได้บ่ครับเนาะ จะเป็นวัดดอยเทพสมบูรณ์นี่แหละแต่ว่าพระองค์ใหญ่ที่ยืนเนี่ยเป็น พระพุทธยันตีนะครับเนาะครับ ครับก็เป็นพระปางสมาธินะครับ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่อง พระราชทาน วิสุทธิ นะครับ คามสีมาอย่าง มีพระราชบรมการ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้วัดที่มีชื่อในบัญชี ได้รับพระราชวิสุทธิสมาชิก อ่านรายละเอียดนะครับเนาะหา Winya อ่านไว้กันแล้วกันเลยพี่น้องมากก็มาอ่านเบิ่งเนาะครับเนาะ อาจจะบ่งรายละเอียดนะครับเนาะ ครับพี่น้องเนาะ มันสิยาวเนาะ เอากะจั่งซั้นล่ะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องหันมาเที่ยวเมืองหนองบัวลำภูก็มาไหว้สักการะบูชาเพิ่นเนาะครับผม มาไหว้เพิ่นนะครับ เอาจั่งซั้นล่ะ คลิปนี้ก็ Winya ก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามให้กำลังใจ ให้กำลังแรงใจ Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ ก็มาเที่ยวพา FC มาชมถนน ชมจังหวัดต่างๆ แล้วบ่พอก็มาเที่ยววัด ก็ไหว้พระขอพรนำนะครับนะ จั่งใดก็คลิปนี้ Winya ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ว่า Winya จะพาไปเบิ่งไส ไปเที่ยวไสนะครับ สวัสดีครับ